จะออกรถป้ายแดงไปทำไมในเมื่อรถมือสองผ่อนถูกแถมไม่ต้องดาวน์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้น้องพามาแนะนำ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.25 Max Edition นะคะ ตัวนี้ปี 2021 ค่ะ ไมล์ 25,000 โลนะคะ ภายในใหม่มากนะคะ มีชุดแต่งพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ มาดูโครงสร้างรอบๆกันค่ะ ผ่อนเพียง 6,999 บาทนะคะ ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยทีเดียวนะคะ ออกรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เช็คเครดิตฟรีส่งมอบฟรีทั่วประเทศค่ะพี่ๆ มาดูภายในกันนะคะ สภาพเบาะ 99.9% เลยนะคะ ใหม่มากเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากๆนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆ ภายในสวยเดิมนะคะ ใหม่สะอาดน่าใช้งานนะคะ เป็นไม้แท้นะคะ หน้าปัดคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์เป็น ช่องแอร์แบบหมุนนั่นเองนะคะ ดีไซน์ก็จะออกมา เก๋ไก๋นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนยาวถึง 84 งวดนะคะ ออกรถ0 บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะพี่ๆ เรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยนะคะ ขับฟรี 60 วัน รับประกันหลังการขาย 90 วัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ 1 ปีเต็มให้ด้วยนะคะ ดูโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงท้ายห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ ก่อนส่งมอบนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งระบบฟรีนะคะพี่ๆ มีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนให้กับลูกค้าแฟนเพจของเราด้วยนะคะ รถสวยรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ สนใจเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยค่ะพี่ๆ เราพร้อมบริการพี่ๆถึงที่เลยค่ะ